พวกผมนะครับในเกม Tower of Adventure นะครับ อัปเดตใหม่เบคอนหนึ่งสองปุ้ม มายังมายัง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 ไม่มายังไม่มา เปิดตู้คุกกี้ใหม่ นี่ เจอหนอนมา ผู้เลี้ยงมังกรนะครับนี่เขาได้ฉายามาอย่างนี้ คุกกี้โรสโรส เฮ้ย เออเบคอนนั่นแหละไปโก้ ปุ๊บ วันนี้มี update เป็นคุกกี้ รสเบคอนนะครับโหมด raid ก็เป็นลิงชาแมนมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ก็ costumer ก็เหมือนเดิม โอเคเหมือนเดิมทุกอย่างมี challenge boss สุด extreme มาเพิ่มนะครับแล้วก็โหมดกิจกรรมฝึกก็มีเบคอนมีอ่าคาราเปนโยนะครับแล้วก็หมากฝรั่งนะครับที่ของใหม่ โอเค สรุปง่ายๆวันนี้นะครับก็มีตัวละครใหม่ artifact อุปกรณ์ก็ตู้สุ่มทั้งสองอันศูนย์ผลิตก็จะมีอาวุธนะครับกับ artifact เพิ่มขึ้นมาแล้วก็การฝึกคุกกี้นะครับสามตัวเบคอนคาราเปนโยแล้วก็หมากฝรั่งนะครับโอเคการสำรวจ สำรวจพิเศษอะไรนู่นนี่นั่นอ่าปลาชงปลาชังกิวอะไรมีการปรับนู่นนี่นั่นประมาณหนึ่งนะครับผมแล้วก็เอ่อ Tower Arena นะครับได้ปรับสมดุลบางตัวนะครับไม่บางตัวแล้วเยอะเยอะอยู่แต่ว่าเราไม่สนใจเราเป็นสายสุดยอดอยู่แล้ว ตอนนี้นะครับผมนะครับเก็บมา เยอะเลยนะ ไว้เพื่อเตรียมการเอ่อไอ้นี่โดยเฉพาะนะครับ เอ่อน้อง น้องอะไรนะน้องเบคอนนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าน่าจะน่าจะตึงพอตัวนะฮะเดี๋ยวผมขอส่งของกันนะ เออน่าจะตึงพอตัวนะครับไอ้เราไปสุ่มกันเลยดีกว่าไหมอืม อืมอ่าหยอดหยอดหยอด เออโอ้โหแม่ ถ้าได้ตัวละครก็จะไม่ว่าหรอกนะครับแหม่ไม่ได้เลยนี่นะโอ้ มาเรามาสุ่มกันเลยดีกว่าครับเราจะเริ่มจากสุ่มตัวละครแบบ เบเบแบบ อืมจะเป็น กล้วย โอ้โหอุ๊ย แหลกนะครับเนี่ยแหลกแหลกไม่รู้เพราะอะไรอาจจะคอมผมเอง นะฮะ แล้วเราสุ่มเยอะๆนักรบกล้วย แต่ผมว่าเบคอนเนี่ยมันน่าจะ น่าจะโหดในสำหรับสายสายธาตุลมนะเพราะว่าผมกะว่าจะเอามาเป็นตัวหลักของธาตุลมใหม่เพราะว่าหนึ่งคือผมดูสไตล์การเล่นแล้วอ่ะมันง่ายครับ เฮ้ย โอ้โอเค ทำไมถึงอ่อนนุ่มได้ขนาดนี้กันนะ อุ้ยครบแล้วว่ะเดี๋ยวต้องไปยกเลิกการส่งเมื่อกี้ละ อือหือ โอ้ยได้รัวๆเลยว่ะ หมายถึงได้เศษเนี่ย <laughs> รัวๆเลยอุ้ยเหลือเชื่อ โอเค หมดแล้วอ่ะ artifact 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 ชึบโอ้ยมีร้อยหนึ่งอ่ะ สุ่มให้หมดครับ อย่าไปหยองโอ้ โอ้ ไม่ไม่มี ไม่มีที่ต้องการโอ้ยตัวอันใหม่ไม่ออกเลยโอ้โหดูจากสภาพแล้ว จะออกไหมนะ ง่ายๆเนี่ยฮะทุกคน โอ้โห หมด ไม่ได้ของใหม่เอาเป็นว่า เรามาสุ่มตัวละครกันเลยดีกว่านะครับ <laughs> อุ้ยแปดสิบเลย อืมยังไงมันก็ต้องได้อ่ะเออได้มาแล้วเศษเศษสองอันโอเค ปึ๊บไม่ได้ครับผมปุ๊บ อืมหืมได้เศษมาเยอะมาแล้วติดตามตำแหน่งพร้อมออกพื้นที่ไม่ใช่แล้ว เหลือเชื่อ เอ้ยโอ้การันตีทุกคน ถ้ามีไหนบอกรับใช้โอ้โหการันตีทุกคน มากูโดนการันตีแล้ว มอบความสุขอบอุ่นให้เธอเอง โอ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว หืม โอ้โหแอดมิน เกมโอ้โห แอดมินเกมครับ ทำอย่างนี้กับผมได้ยังไง เออแหลกด้วยแหลกด้วยเออ โอเคลูกเลี้ยงมังกรมาแล้วครับกับเบคอนตัวแรก ผมเอาสักสามตัวนะฮะ เย้ เรียบร้อยโอเคเรามาสุ่ม artifact กันก่อนนะ โช โอ้แปดสิบทุกคน ผมโดน อย่าการันตีนะลูก อย่าการันตีนะลูกอย่า นะโอ้โห อุ้ยแกรันโอ้โหมาแล้วครับ artifact ใหม่ครับผมเพราะว่ากดค่าไม่ได้ครับผม เป็นการ support อันอบอุ่นนะฮะเรามาอ่านเฮ้ยเดี๋ยวไปอ่านทีเดียวครับน้อง เราสุ่มให้มันหมดไปเลย โอ้ยได้ดาวว่ะ my god โอเค อันนี้สักนิดนึงนะครับน้องๆ ได้กลิ่นหอมหวานไม่ใช่ มันเต็มไปหมดแล้วเพื่อน โอ้ย ปึ๊บ อือหือ ออกออกยากเวอร์มากนะครับโอเคลูกเลี้ยงมังกรตัวที่สอง อ่าเดี๋ยวเอาเท่านี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปรับอุปกรณ์ของก่อน เรามาอ่าน ตัวละครใหม่กันเลยดีกว่านะครับนี่อย่างเช่นตัวนี้ตัวใหม่มากเลย โบะเข้าไป ปึ๊บ เย้โอ้โหหกดาวแล้วเขาโอ้ยห้าดาวไปไกลซะแล้ว กะจะเพิ่มดาวให้เลยนะไง โอเคเราออกมาละฮะตัวใหม่ตัวใหม่อยู่ไหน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 ต้องตัวท้ายๆโอเคมาแล้วครับ เดี๋ยวเลื่อนขั้นไปเลยดีกว่านะครับโอ้ยไม่เอาครับดูตัวละครเอฟเฟกต์กันตัวนึงหน่อยนะครับโอเคครับ passive ของเบคอนนะครับเมื่อโจมตีต่อเป้าหมาย และเมื่อมี เมื่อมีพรสายลม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปจะสามารถแตะปุ่มโจมตีค้างเพื่อใช้ยิงกระสุนได้ก็คือเหมือนเหมือนมีหลอดแล้วมันจะใช้หลอด ซึ่งถ้ามากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะสามารถกดชาร์จแล้วก็ยิงได้แล้วก็สามารถยิงแบบ <laughs> ชื่อชื่อแม่งการยิงสุดเท่น้อง <laughs> ชอบอ่ะ ชื่อก็แปลกแล้วโอเคการยิงก็ยิงพื้นฐานนะครับยิงได้สี่ดอกนะครับ แล้วก็ได้รับพรแข่งสายลมก็คือไอ้หลอดอ่ะ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อการโจมตีนะครับซึ่งไม่มีอันไหนที่ได้เยอะกว่ากันแต่ว่าครั้งที่สามกับครั้งที่สี่มันคูณมันตีสองครั้งใช่ไหมก็อาจจะได้เยอะขึ้นจากตรงนั้นนะครับแล้วก็อัปเกรดครับก็คือการแบบว่าการกดค้างของอันนี้นะครับการโจมตีค้างปุ๊บมันก็จะเป็นอัปเกรดขึ้นมาคือการยิงสุดเท่นะครับการยิงสุดเท่นะครับแต่ค้างก็ อ่าจะโจมตีด้วยการยิงเกล็ดอ่ามังกรนะครับเก้าอัน ไล่ตามเป้าหมายนี่สร้างความเสียหายศัตรู โดนเกล็ดอันแรก ศัตรูที่โดนเกล็ดอันแรกแล้วอืม ไม่รู้ยังไงแต่ว่าไว้ก่อนนะครับอ่าเราว่าโอเคความเสียหายโอ้โห สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อเก้านัดสุดยอดครับแล้วก็ skill พิเศษครับด้วยเวลาฝึกซ้อมครับ อ่ามังกรน้อยจะสร้างพื้นที่ความเสียหายกับศัตรูรอบเคียงก็คือการยิง missile เข้าไปบุ้มนะครับอ่า cooldown สิบสี่วินะครับ ซึ่ง โจมตีต่อเนื่องหนึ่งร้อยยี่สิบต่อการโจมตีการโจมตี finish หนึ่งร้อยแปดสิบอืมมีมีชนอ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบครับแล้วก็ระเบิดอีกหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับแล้วก็จะได้พร หกเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อการโจมตีก็ เท่าไหร่อ่ะ ไม่รู้ว่านับเป็นสองครั้งละมั้งนะน่าจะเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ Dash ไม่มีอะไรครับไม่มีปัญหา โอเคท่าไม้ตายแม่งชื่อแม่งโคตรสุดยอดเลยว่ะผมชอบการตั้งชื่อท่าของตัวนี้มากๆครับเบคอนผมชอบมากน่ารักด้วยนะครับแหมหน้าม้ามาเลย <laughs> ทำได้ดีมาก <laughs> ทำได้ดีมาก ภาษาพลังกับมังกรตัวน้อยเพื่อปลดปล่อยพลังแห่งมังกรนะเข้าสู่ผู้ฝึกไฟ ผู้ฝึกไฟแรง <laughs> เมื่ออยู่สนะผู้ฝึกไฟแรงนะเสริมพลังการยิงนะครับให้เป็นการยิงรวดเร็วแบบเร็วจัดจัดใจเย็นๆครับพี่ใจเย็นครับพี่นะครับแม่มาอีกแล้วครับพี่แกตื่นเช้าเหลือเกินนะเออขออนุญาตนะครับขออนุญาตอืมหลายรอบแล้วอืมไม่ได้ไปตามนัดเขานะครับ <laughs> เขาชวนเล่นเฉยๆผมไม่ได้ไปเลยโอเคเอ่อ cooldown นะครับสามสิบวินะครับความเสียหาย skill พันเก้านะครับแหมรุนแรงมากเหลือเกินระยะเวลาต่อเนื่องนะครับสิบสองวินาที cooldown สามสิบก็เท่ากับตัวอื่นนะครับโอเคความเสียหายความรวดเร็วอู้เก้าสิบ ยอดยอดทีนี้เรามาดู artifact กันเลยดีกว่าครับใส่ไปเลยครับปึ๊บเพิ่มความเสียหายการยิงยิงการยิงยิงรวดเร็วแล้วก็การยิงสุดเท่นะครับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้เยอะมากไม่ใช่ skill พิเศษนะครับจะได้รับฝึกบินเมื่อโจมตีตรงเป้าหมายด้วยโจมตีพื้นฐาน ของคุกกี้วินพลากัส ฝ่ายเดียวกันก็จะได้รับโอ้คู่กันเหรอครับ อืมคู่กันนะฮะไม่โอ้ my god ก็ฝึกของคุกกี้ ปีกแห่งอิสรภาพน่าจะเป็นท่าหนึ่งของ บินพลากัสนะครับ ก็จะรับฝึกร่างกายฝึกร่างกายคือเพิ่มอัตราครินะครับ การบิน ฝึกบินเพิ่มอัตรา critical สามสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย โอ้ย โอ้ชิต ใจเย็นๆนะ แม่งเยอะจังวะ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ ก็คือ เพิ่มความเสียหาย เมื่อใช้ skill พิเศษก็จะได้รับเมื่อใช้ไอ้ระเบิดบึ้มๆอ่ะ อัตราคริก็เพิ่มมาโง่ๆเลย สามสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนั้นน่ะเหรอ กูเหลือจะเชื่อ โอ้ my god แล้วมันสูงสุดได้เท่าไหร่นะครับเอาว่า มันดูไม่ได้ตรงนี้ต้องไปดูในหนังสือเอาว่าไม่เป็นไรเราดูในหนังนี้ไม่ได้ไว้ให้ทุกคน โอเคไม่เป็นไรแต่ว่าโอ้สามสิบเก้าเลยเหรอ โอ้ชิต แต่ว่าการฝึกร่างกายน่าจะเป็นได้เฉพาะของวินพลากัสนะครับ เมื่อโจมตีตรงเป้าหมายด้วยการโจมตีพื้นฐานเฮ้ย หรือปีกหรือว่าแสดงว่าโจมตีด้วยฝึกพื้นฐานก็จะได้ฝึกร่างกายมาเพิ่มอัตราคี แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องห้าวิเลยเหรอซ้อนทับเก้า โอ้ my god ห้า ห้า แปด เจ็ดสิบสองเฮ้ยใช่เหรอน้อง ผมอาจจะตกใจเป็นเล่นนะครับแม่งไม่จริงอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ผมอาจจะผิดพลาดตรงไหนก็ ไม่รู้เหมือนกันว่ะ <laughs> มันผิดพลาดตรงไหนผม กูไม่รู้ เออเอาไปก่อนนะส่วนดาวครับของเบคอนนะฮะมาเรามาดูดาวของเบคอนกันเลยนะครับดาวสองครับผมดาวสองเพิ่มพลังโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อเริ่มการต่อสู้จะได้รับพร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็เมื่อใช้ ดีเยี่ยม ultimate นะครับจะได้รับการ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเริ่มมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ชาร์จยิงปั๊บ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 กด ulti ปุ๊บยิงอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โห ชอบไอเชียดาวสองโหดจัดจัดโอเคครับดาวสามครับเพิ่มความเสียหายการยิงสุดเท่นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตี ที่อยู่ในสถานะการยิงสุดเท่ด้วยนะครับจะในขณะที่ใบไม้ร่อนจากคุกกี้เวนพลากัสโอ้โหทำได้นิ่มมาก โอ้โหตัวนี้ต้องเล่นคู่กับพาราวินพลากัสนะครับจะโหดมากเพิ่มพลังโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ วินะครับแล้วก็เพิ่มความเสียหายธาตุอุ้ยมันอุ้ยมันอะไรเนี่ยอุ้ยเปอร์เซ็นต์อะไรมันเยอะแยะไปหมดนะครับบ้าหรือเปล่าเมื่ออยู่ในสถานะรอนฝึกฝึกเมื่อฝึกไฟแรงนะครับความเร็วในการโจมตีเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาของผู้ฝึกไฟแรงเพิ่มอีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ กูขอร้องความเร็วยิงยิงรัวเข้าไปอีกกูอยากได้ดาวสี่วันนี้กูอยากได้ดาวสี่วันนี้แล้วแล้วแล้วเติบโตเป็นอะไรฮะเติบโตเป็นพลังโจมตีโอ้โห ใบเพิ่มอัตราคีแล้วก็เอาโหไม่กอดไม่กอดไม่กอดขออนุญาตดูดูดูแบบปึงปึงปังเลยนะครับน้องๆ โอ้พี่มีกว่าล้านล้านนะครับน้องๆน้อยนะครับเพราะว่าผมยังมีในกระเป๋ายังมีเอ่อกล่องกล่องเงินอยู่อีก ร้อยสองร้อยนะครับ เออมีเป็นร้อยเป็นล้านนะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้ฮะตัวละครมันอัพไปเกือบเยอะแล้วนะครับ อะไรทุกคน เต็มที่ ทุกคนฟังผมไว้ เต็มที่ ตัวเนี้ยสุดยอดเลย เต็มที่ไปกับมันนะครับเนาะ ขออนุญาตนะครับคลิปนี้อาจจะนาน นานเพราะอะไรนานเพราะกูอัพตัวนี้แหละเนี่ยโอเค อือหืออืมเอาว่าเราเราปุ๊บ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 หมดย่อยย่อยก่อนย่อยหนึ่งย่อยปืดย่อยปืดย่อยปืดผลิตปืดผลิตปืดปืดปืดผลิตหนึ่ง ผลิต ผลิตหนึ่งผลิตสอง แล้วก็เดี๋ยวไปเอากับตัวละครเองอีกหนึ่ง แล้วก็เอาจากกระเป๋าอีกสองไหมไม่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 จัดมันเลย จัดมันเลยสี่ครับ อย่าไปกลัวอย่าไปหย่อง อย่าไปกลมอย่าไปแก้นะครับ มาครบ ผมไม่รอด้วยไม่รอ drop ด้วยบอกตรง เลื่อนขั้นมาเลย โบะโอ้ no ผมมีทั่งอยู่นี่หว่าโอ้เชโน ไม่ทันแล้วว่ะขออนุญาตไว้รอตัวใหม่นะครับ ศักยภาพผมแปะเข้าไปสักนิดนึงขอเป็นแบบธาตุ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 ลมอะไรก็ได้ที่มันเป็นธาตุลมโอ้โหอืมโอเคอัตราคิมาทำไมนะครับน้องตัวนี้มันเพิ่มอัตราคิอยู่แล้ว เฮ้ยปวดหัวเลยวะ แล้วก็ฮะ นี่ฮะ โบะเข้าไป ผมว่าแม่งชุดนี้แหละ ถ้าว่านะ เพราะว่ามันยิงรัวครับ ชุดนี้มันเหมาะกับการยิงรัวเพราะงั้น เพราะชุดนี้น่าจะตึงนะฮะน่าจะตึงพอควร เราเก็บ เลเวลมาทั้งหมดเลยแล้วก็เอาเฮดเอาสักหน่อย เพราะว่าเราจะไปรับ โอ้ หิน อัพตัวละครอีก เวลหนึ่งโอ้โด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 อุ้ยหายใจสี่ มันก็ยังไม่พอครับน้อง โอเคได้เพชรห้าร้อยแล้วก็ดูเรื่องราว อือเราลืมดูเรื่องราว เพื่อเอาเพื่อเอาเงิน ไม่ไม่ได้ดูอะไรดูเอาเงิน อุ้ยเออ ปั๊บ ได้หมดไหมผมว่าไม่หมดว่ะ ผมว่าน่าจะมีเวลา เหมือนตัวที่แล้วไหมไม่เหมือนไม่เหมือนเพราะว่ามันมีมันมีสองตัวเนาะคราวที่แล้วอันนี้มีตัวเดียว น่ารักมากทุกคนโอ้ยภาพน่ารักนะครับ อืม มาเราเก็บให้หมดเฮ้ย อะไรเนี่ย ยอดเยี่ยมที่สุดทุกคน ไอ้ผมได้ผมได้สติกเกอร์ใหม่แล้วทุกคนไอ้ที่มันไม่ได้นิ้วโป้งอะดิเออ ทุกคน เออใครออกแบบ ใครออกแบบน้อง เอ้ยให้กูมาทีดิ โอ้โหใครออกแบบน้องวะนะ โอ้มาครับดาวสามครับผม ผมอยากได้อีกตัวครับน้อง ขออนุญาตนะครับอนุญาตเอออืมรอบนี้คือแบบ เออ ทุกคนแบบคงเหนื่อยแบบว่าเอ้ยอีกแล้วเหรอพี่ เมื่อไหร่ผมจะได้ดูเล่นครับพี่ ใจเย็นครับน้องโอ้โหมังกรมาแล้วครับ มาแล้วอุ้ยไม่ใช่ที่จะหลบซ่อนโอ้ชื่อนึกว่าจะสองตัวถ้าสองตัวมันได้ไปแล้วว่า ขออีกตัวหนึ่งนะครับผม มาสุดผมฟาร์มเพื่อวันนี้โดยเฉพาะ ผม ผมฟาร์มมาเพื่อวันนี้โดยเฉพาะเลยนะครับโอ้ได้เหรียญตาไปแล้ว เออเธอ เออเออไม่ได้ อีกจักหน่อยนะครับ อังกร โอ้ย จัดเต็มตัวเนี้ย เพราะมันต้องตึงแน่ๆ อืมมันต้องตึงแน่ๆ เออกดผิดอีกแล้ว อืม ทุกคนตัวมันโหดขนาดนี้ไง จะไม่ให้ผมทุ่มไปได้ยังไงวะนะ โอ้โหยังไม่ได้ดูแล้วมันแบบว่าดาวหนึ่งมันทำอะไรได้ผมจัดมาแล้วอ่ะสี่ดาวอ่ะเออ ดาวห้าเอาเท่าไหร่ก็เอาตอนไหนก็ได้ เออ สุ่มป้าบเอาของโอ้ยหูได้อีกแล้วหนึ่งยังไงดีนะ เอาว่าแป๊บนึงนะผมอยากอัพอีกอ่ะ <laughs> ทำยังไงรู้ไหมทุกคนนี่ครับผมใช้เยลลี่ไปเลย นี่คุณดูคุณดูเยลลี่ผมเอาเท่าไหร่อ่ะเอาหมดเลย เอาดิสามพันเจ็ด สามพันเจ็ด ไอ้นี่ผมเอาหมดเลย magic magic เท่าไหร่เท่าไหร่ทุกคนผมหัวใจสามพันเก้า สามพันเก้านะทุกคนสามพันเก้าเรามารับแรงโอ้ยแบบมีแรงนี่หว่าเฮ้ยอยู่ไหนวะ อยู่นี่โอเคเรามารับของ สองพันสี่โอ้ยโอ้ยได้ไดมอนด์ <laughs> สงสัย คนเล่นหายทุกคน <laughs> ผมหนึ่งสิบล้านเจ็ดแสนไม่ได้น้อยไม่ได้เยอะนะทุกคนมันนิดเดียวเองนะเว้ยเออยังได้ไดมอนด์โอ้โหแสดงว่าคนเล่นไปหายไปเยอะแล้วทุกคนอืม ต้องเข้าใจนะครับ ก็เกมมันอย่างเงี้ย ก็ต้องเข้าใจแต่ว่าผมก็ยังชอบ เพราะว่าตัวตึง เออ นี่ เพราะว่าอาจจะเกิดจาก อ่า วินพารากาสนะครับทุกคน ผมว่านะ อาจจะเกิดจากเพราะวินพารากาสมาก็เลยแบบว่าแบบ อุ้ยมันต้องเติมอะไรนู่นนี่ มันได้ยงได้ยากนะครับ ก็ประมาณนั้นนะทุกคน อุ้ยมีคนมาแอบ อ่า สุ่มไปแล้วว่ะทุกคน แหม ผมไม่เป็นไร ผมเอาแค่หนึ่งไปก่อน เดี๋ยวค่อยจัด ยังพักลบอยู่ โอเค ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหา เรามา รับของตรงไหน อืม ไอ้นี่ก็ขึ้นแจ้งเตือนตลอด ไม่หายสักที แม่งไม่รู้บั๊กแค่ผมหรือว่าบั๊ก มีใครบั๊กมั่งไหมครับ <laughs> ผมก็อยากรู้เหมือนกัน เออ ยกเลิก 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 ตัวนี้ เปลี่ยน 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 วินพลาการก็ทำไม่ได้นะครับทุกคน เพราะว่ามันเป็นตัวใหม่นะทุกคน โอเค ผมแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วล่ะ โอ้ยค้างอีกแล้ว โอ้ หลุดแน่เลยว่ะรอบเนี้ย แม่ง ค้างแล้วก็หลุดไปเลยนะครับ อืม แต่จริงๆก็อยากอัพ เอ่อ เอ่อ แต่ว่ามันแพงแพงนะครับทุกผู้ชม artifact ที่ต้อง craft มาเนี่ย มันเป็น มันเป็น ห้าร้อยเลยใช่ปะ เฮ้ย สี่ร้อยป่ะทุกคน สี่ร้อยก็พอ เอาหยวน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  ผมอยากได้อีกสักใบนะครับ ขออีกสักใบ ขออีกสักใบ ว่า โอ้ย โอ้ย ลืมไป ผมจำเป็นอันนี้นี่ว่า เอ้ย หัวใจสามพันเก้า คุณดูนะทุกคน พันสาม กูฟาร์มทำไม มันตัวนี้ ทุกคน go ปัง มาครับ ทีเดียวเลเวลขึ้นพุ่งพรวด <laughs> เออ คุณว่าผม ตัวนี้ขนาดไหนนะครับ บูปั้นขนาดตัวนี้ขนาดไหน สุดๆ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าสุดๆ ชอบแต่มันโหดแหละ อืม มาจะเป็นตัวแรกนะครับ ที่จะได้ โอ้โห เวลสิบสองมันได้ว่ะ โอ้ยมันเอาอยู่เว้ยเนาะ มันเอาอยู่ โอ้ เก้าหมื่นหนึ่งครับผม เก้าหมื่นหนึ่ง แต่ก็ยังสู้ตัวนี้ไม่ได้เพราะว่ามันห้าดาวนะครับน้องๆ ก็ยังรักอยู่นะ ยังรักโมจิไม่มีวันหายนะครับ เพียงแค่ตัวใหม่เนี่ยเราเพื่อ เพราะว่าหนึ่งคือผมไม่ค่อยชอบ อ่า อะไรนะ โหระพา เพราะว่ามันดูช้านะครับ ก็เลยแบบว่า เออ เอาเป็นแบบนี้ดีกว่านะครับ เอาเป็นแบบ ตัวปืนยิงยิงไกลๆเนี่ยชอบ โดยเฉพาะมัน เอ่อ เท่าที่ไปดูเนี่ยนั้นว่ามันยิงรัวได้เนี่ย ผมแม่งโคตรจะถูกใจมากๆนะครับ ถูกใจสุดๆเลยนะครับ อืม เพราะมันโหดมากนะครับ อ่า มีอะไรต้องทำกับตัวนี้อีกไหมเนี่ยนอกจากอันเนี้ยคือมันเป็นเพิ่มอัตราคีนะน่าจะเกินแล้วอะเนี่ยอัตราคีมันแปดสิบกว่าแล้วอะเออจริงผมก็อยากเปลี่ยนนะแต่ว่าเดี๋ยวผมเล่นก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะไม่ได้เล่นกันมาดีเออแค่นี้ก็นานแล้วทุกคน โอ้โหผมต้องตัดตัดคลิปเองแบบว่าให้มันแบบไหลลงน้อยๆแล้วล่ะ ผมไปเล่นอะไรดีอะ ยุทธการ challenge boss สุด extreme มันก็เร็วเกินไปใช่ป่ะ เออในนี้ก็น่าจะโอเคนะครับ แต่ว่าโหดๆหน่อยนิดนึงเนาะ เอาอันที่ยังไม่ได้ผ่านเลยด้วยซ้ำไป ของธาตุลมอ่ะผมมันเยอะ โอเค อันนี้ก็น่าจะได้อยู่ เออ แล้วก็โอ้ยกินเมลเหรอมึงบ้าปะเนี่ย มึงกะจะเอาฆ่ามันเลยนะเนี่ยเดี๋ยวคอยดูนะครับกินเมลแม่งเวอร์เป็นตัวเดียวที่ผมคิดว่า buff ที่โหดที่สุดนะมันเวอร์มันแบบ buff เวอร์ ไม่รู้จะว่ายังไงแต่ว่า รอบแรกนะครับเรามาลอง skill ก่อนนะครับของพลังอ่าของเบคอนกันเลยดีกว่านะครับ อืมลองก่อนลองก่อนมันลองก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยแบบจัดอีกทีนะครับรอบหนึ่ง ดูซิว่าใส่สุดแล้วมันจะโหดเปล่านะครับ โอเคนี่เริ่มมาเห็นไหมครับคือ อ่าเป็นเอฟเฟกต์ของดาวนะครับคือมันจะแบบ ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อมาชาร์จยิงได้เลยนะครับ ยิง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  ปึ๊บอัน skill บึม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  อ้าวจู โอ้โห ยิงกดยิงค้างไม่ได้อะโอ้ต้องกดยิงเอง ตรยิงตร ปุ่ม ทุกคนโอ้โห สิบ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 โอ้โห หมดแล้ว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 มันยิงค้างไม่ได้ทุกคนโอ้โห ผมอยากได้ ยิงค้างอ่ะกดยิงค้างทุกคน ปึ๊บ อืมจืบ โอเคมาเราลองประมาณนี้ก็น่าจะโอเคแล้วเรามาลองมันใหม่นะครับ ดูสิโอเคไหม โหดหรือเปล่านะ เป็นตัวที่มาแล้วไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์เออไม่ใช่ มาแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไร update เยอะแต่ว่าใช้เวลานานนะครับ <laughs> ขอ ultimate ไปเลยแล้วกัน อืม โอ้โหเอ้ยเกินเกินเกิน เฮ้ยมันโอ้โห อือหือ อืม ชูบาท ชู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 ฟุบ อุ้ย อุ้ยชะ อืม อืมยิงชาร์จยิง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  ว้าว โอ้ยชื่อ โอ้หกพันหกพันชุบหมดแล้ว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 ปุ๊บ อืมไม่ทันน้อง ยิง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  จุ๊บยิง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 เก็บเก็บแต้มไปรอให้มันมาตรงกลางเหมือนเดิม โอเค มาครับ อุ๊บ ชูบปุ๊บ ป๊อป ยิง เดี๋ยวยิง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 พวกอันนี้ไปก่อนนิดนึงโอเคสวยกล้วยน่าจะหมดแล้ว โอ้โห my god รวดเร็วจริงๆ เออทุกคนนะครับมันเป็นโหมด เฮลนะครับน้องๆผมเชื่อไหมทำไมทำไมทำไมอันนี้ผมยังไม่เล่นเห็นไหมทำไมทำไมอันนี้ผมเพิ่งได้ฮะเห็นไหม พวกนี้มันยังไม่เล่นเลยนะ เออเล่นแล้วเล่นแล้วอันนี้อันนี้อันนี้เล่นแล้วแต่ว่าบางอันผมไม่เล่นเพราะว่าหนึ่งคือมันโหดเกินมันมันแบบ โอ้เหนื่อยอะแต่ว่าแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมัน โอ้ยเมื่อกี้มันไม่ไม่นานนะ เร็วนะแป๊บเดียวนะ แล้วหนึ่งคือเอ่อพวกของผมอะยังเป็นพวกเพิ่มอัตราคลิซะเยอะนะครับ คือคลิกสองเลยมั้งผมเดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนเป็นอ่าความแรงคลินะครับ เนี่ย เนี่ยอันนี้ก็เพิ่มอัตราคลิเห็นไหม อันนี้ก็อัตราคลิสอง อันนี้ก็อัตราคลิสามอ่ะเออเยอะเกินไปนะครับ โอเคก็วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับซึ่งโอ้คุณ หกพันสี่พันแต่ยิงแบบ โหดโหดมากโอเคครับทุกคนวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม